ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ Autobahn ไหมครับ
สวัสดีครับผม
พี่ล้อ ADV วัน ผมมามาหรือยังอ่ะ
มาแล้วเพิ่งมาพอดีเป๊ะเลยเพิ่งจะแบกขึ้นมาเนี่ย
สวยไหมครับพี่
โอ้โหสวยสุดๆกว่าจะขึ้นมาได้กว่าจะผ่านประตูมาได้เข้ามาชมได้เลยตอนนี้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยครับผม
เดี๋ยวผมรีบไปดูเลยพี่ ได้เลยพี่
เตรียมให้คุณบูมเรียบร้อยครับสำหรับตัว เอ ดี วัน
โห พี่ชายสวยมากๆเลยอะ
สำหรับ Ferrari ของเรานั่นเองครับผมเตรียมรีวิวครับ
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปชมการรีวิวนะครับผมล้อ
โอ้
ADV.1 ตัวนี้นะครับผม ADV.1 สิบ นะครับผมเวอร์ชันอะไรนะ
เขาเรียกว่า เอ็ม วี จุด สอง วี สอง เอส แอล Series โอ้โหต้องพูดพร้อมกันด้วยไม่ได้เตรียม
เอส แอล Series เจอกั
ไป
น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Autobahn Thailand นะครับผมวันนี้ก็ผมกับบูม
ครับผม
Autobahn นะครับผมแล้วก็พิชิต Autobahn นะครับผมก็
ครับ
พามาชมเขาเรียกว่าล้อเด็ดๆนะครับผมมารีวิวให้ชมกัน
ถูกต้อง ล้อยี่ห้ออะไรครับผม
ล้อยี่ห้อ ADV.1 นั่นเองนะครับผมนานๆทีได้ทำ ADV ทีนึง
แค่ได้ยินชื่อก็รู้แล้วว่า
<laughs> ใช่ว่าแพงเฮ้ย
ว่าแพงเอ้ยว่าดี
ว่า ว่าของมันมีมูลค่าที่สมราคา
ถูกต้อง
นั่นเองเพราะว่าล้อชุดนี้นะครับผมมูลค่ากว่าครึ่งล้านนะคุณผู้ชมครับ
อือหือก็คือประมาณห้าแสนอะ
อ่าประมาณนั้นครับผมประมาณนั้นก็เซตนี้นะครับผมซึ่งอ่าเราต้องบอกก่อนว่าลายอะไรนั่นเองเป็น
ง่ายๆ
ADV.1 ลายอะไรพี่ชิด
เขาเรียกว่า ADV.1 สิบจุดศูนย์ นะครับ เอ็ม วี สอง หรือว่าเขาเรียกว่า เอส แอล Series นั่นเอง
ครับผมก็คือตัว ADV.1 ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว เอส แอล Series ซึ่ง เอส แอล Series เนี่ยเขาก็ดังมาก ๆ อยู่แล้วนะครับผมใน ADV.1 นั่นเองนะครับผมแล้วก็
ถูกต้องครับ
เป็น release นะครับผมที่ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เอามาทำขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับผมแล้วก็
มีประวัติ
ทำให้น้ำหนักเบากว่านะครับผมแล้วก็ fitting fitting ต่างๆเนี่ยคือ
อืม
smooth กว่า สวยงามกว่า
ใช่ครับ
สีเนี้ยบกว่านั่นเองครับผมแล้วก็เป็นเขาเรียกว่ามีสั่งได้ตั้งแต่
ใช่
สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง นิ้วนั่นเองนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ย เป็นเขาเรียกว่าคือตั้งแต่อุ้มมาเนี่ยมันใหญ่
อืม
แต่น้ำหนักก็กำลังน่ารัก
ใช่แค่ยกขึ้นมาก็รู้สึกว่ามันใหญ่มากแต่เบา
อ่ะ ใช่ มันก็เบาในแบบที่อยู่ใน ยี่สิบสอง นิ้วถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ไออันนี้เราบอกก่อนว่า ADV.1 Line เนี่ยคือเป็นสีเขาเรียกว่าบัตรถูกไหมพี่
อืม ใช่เขาเรียกว่าสี custom
อืม
custom ขึ้นมาเป็นสี Blush Liquid Smoke
อ่าใช่ครับ
อ่าแล้วก็เป็นตัวแบบ matte ก็คือด้าน
ใช
นั่นเอง่ด้านด้านทั้งก้านแล้วก็ทั้งฝา
บัตรที่คือ ต้องบอกก่อนว่าสีบัตรก็คือเป็นมันจะเป็นเส้นๆเหมือนเป็นเป็นตัวค่อยๆเจีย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 ออกมาเส้นๆสวยๆพอมันอยู่ทีๆเนี่ย
อืม
มันมี fade สวยงามเวลาโดนแสงเวลามันมืด
ใช่ครับถูกต้องครับ
หล่อมากๆครับ เอส แอล Series ตัวนี้แล้วก็
หมุดแอบอยู่ด้านหลัง
หมุดแอบอยู่ด้านหลังซึ่งสามารถเลือกได้ครับตัวไทเทเนียมฮาร์ดแวร์ข้างหลังเนี่ยเราสามารถเลือกเป็นสีอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็สามารถโชว์หมุดได้
อืม โชว์มาด้านหน้า
แล้วก็ซ่อนไว้ข้างหลังได้เหมือนกันน่านะครับผมแล้วก็เนี่ยครับโลโก้
ถูกต้องครับ
ADV1 เอส แอล Series ADV1 โลโก้เขาแล้วก็เป็นรหัสของเขานะครับผมของตัวล้อชุดนี้เอง
ก็คือทั้งล้อทั้งสีความคมของก้านก็คือเขาเรียกว่าสมราคานั่นเอง
ใช่ ใช่สวยงามมากๆครับ
ใส่ในรถคันไหนครับผมอยากรู้แล้วครับ
คันคันนี้นะครับล้อชุดนี้นะครับจะไปอยู่ใน Ferrari F สิบสอง นะครับผมอ่า Berlinette
อือหือ Berlinetta
Berlinetta
ครับผม
นั่นเองครับขับนอกไม่ค่อยถนัด
TDF ด้วยโอ้โห
TDF ด้วยก็คือ คือ TDF เนี่ยเป็นเขาเรียกรุ่นพิเศษที่มีอยู่
แลเข้าไปอีก
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คันในโลกนั่นเองครับผม
ถูกต้องครับ อือหือ
และล้อชุดนี้อยู่ในรถในประเทศไทยครับ
อือหือโอเคครับอยากจะเจอมากๆ
สวยงามแน่นอน
ความกว้างบอกเลยครับ ด้านหน้า เก้าจุดห้า ส่วนด้านหลัง สิบสองจุดห้า
คือใหญ่ๆอ้วนๆรับกระโปรง Ferrari เลยใช่ครับผม
สำหรับ Ferrari โดยเฉพาะคือวัดมาเป๊ะ
ถูกต้องครับ
แน่นอนสำหรับทางเราเราแนะนำสเปคให้ตรงอยู่แล้วครับ
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวฝากด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปชม insert กันนะครับผมว่าเป็นอะไรบ้าง วันนี้ผมขอฝากช่องก่อนนะครับผมก็
ครับ
Autobahn นะครับผม Thailand นะครับผม Facebook ไอ จี TikTok นะครับผม YouTube นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผมกด
ใช่ครับ
ไลค์กดกระดิ่งกดดูพวกเราหน่อยว่าเราตั้งใจมากๆในการทำคลิปออกมานะครับผมแล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับผมหรือใครก็ตามครับสนใจในการแต่งรถนะครับผมติดต่อมาเลยที่
ใช่
ไลน์ แอด Autobahn นะครับผมหรืออยากได้ล้อชุดนี้นะครับผม ADV.1 นะครับผมหรือแบรนด์ต่างๆนะครับผม
ถูกต้องครับ
ไลน์ แอด แอด Autobahn ครับถามปรึกษาได้นะครับผมเรื่องเกี่ยวกับการแต่งรถนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ
วันนี้ผมบูมกับพี่จีน่าผมขอลาไปก่อนกับล้อสวยๆชุดนี้
ชุดนี้ ไปดู insert กันว่าจะสวยมากน้อยแค่ไหน
นะครับผม ได้ครับผมไปชมเลยฮะ
ไปเลย go
ADV.1